ผักติ้วพี่น้อง พวกมันจะสิออกดอก กินได้อยู่ดอกซ้ำยังบ่ออกดอกแก่นี่ดอกอ่อนๆอยู่ ติ้วฝรั่ง ดอกแก่แล้วเราก็บ่ต้องเก็บกิน เก็บเอาดอกอ่อนๆพอนี้เนาะ งามงาม เด้อพี่น้องมาเก็บผักติ้วนำยายแม่ ปนกันกับต้นดอกไม้ มันทราบมันบ่ได้ออกดอก นี่ สวยงาม แดงอยู่นี่ ห้อยคนเก็บอยู่นี่ ไปลงทุ่งนาเก็บผักติ้วแดดคักแดดแน่พี่น้อง เฮ้ย กำลังสิออกดอก อืม งามๆหาเก็บเอาบ่อึดบ่อยากพี่น้อง งามหลาย ขอไปอัดแข็งไว้ตัวพี่น้อง ไปอัดแข็งไว้แต่กิน แกงใส่หอกใส่เห็ด เอาไปซุป ซุปใส่ปลาทูก็แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันเพิ่นเป็นดอกแก่แล้วบ่ต้องเก็บเด้อพี่น้องจ๋าผักติ้วนะ นี่คันเพิ่นขึ้นดอกก็สิเราบ่อยากเก็บนี่พี่น้องนี่ดอกเพิ่นนี่ นี่ นี่อันนี้งาม อันที่บ่เป็นดอกจ้ะ มาเบิ่งก่อนนี่เพิ่น เด้อพี่น้องมาเก็บผักติ้วน้ำยายแม่ เก็บทุกผักที่กินได้หาเก็บผัก ติ้วฝรั่ง Sauerampfer มันก็เป็นดอกแก่แล้ววันนี้ก็บ่ได้กินแล้วพี่น้องเก็บไปไว้มันซะมันบ่ได้เป็นดอกเนาะ ต้มสอกต้มซุปใส่ปลาทูกิน ก็แซ่บคือกันพี่น้อง เอาที่บ่ได้เป็นดอกแก่ นี่มันเป็นดอกแล้วนี่พี่น้องดอกเพิ่นแก่แล้วบ่เก็บ เปาะเปาะเปาะ เป็นดอกแก่แล้วนี่บ่เก็บจ้ะ ดงผักติ้วคักๆนี่นี่ก็เลย เปาะเปาะเปาะ งามงาม งามคัก เพื่อนบ้านเพิ่นมาเก็บนำ <laughs> เพื่อนบ้านเพิ่นมาเก็บ มาเจาะมาพ้อกันขี่จักรยานมากับลูก <laughs> มาเจอกันเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว มาเจอกันเพิ่นว่าโอ้ยงามให้ อืม อืมมันเป็นดอกแล้วนี่ เป็นดอกแล้วมันหลายพี่น้องมันจะค้ำสิเก็บ โอ้ยหลายหลายป่านี่ ดอกไม้ ดอกไม้ผักก็กินได้เด้อนี่พี่น้องมันเป็นดอกแล้วบ่เก็บ หลายโพดมีแต่ป่าผักติ้ว เป็นดอกแล้ว อืมพอแล้วได้หลายๆแล้วกินบ่ไหวแล้วพุ่น แต่ปลาอันเดียวพุ่นมันเป็นดอกแล้ว แกงเห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ้า อันใส่ตะไคร้ตำพริกลงไปแล้วยังแต่สิปรุงเครื่องมาที่นี่ แกงเห็ดผึ้งหวาน อืม ปลาร้าปุกใหญ่ จะใส่ปลาแดกลงไป อันมีแกงอันมีเห็ดอัน นาแลพี่น้องผสมกันเห็ดนาแลแล้วก็เห็ดผึ้งหวาน อันนี้นะสองอย่าง ใส่ปลาร้าลงไปพี่น้อง ปลาร้าปุกใหญ่คือเก่า นัวๆ เห็ดผึ้งหวานหลายกว่าเห็ดอันนาแลเด้นะพี่น้อง เก็บไว้จะไปไก่แกงยังบ่ได้เบิดอยู่ยังอยู่หลายเติบ ยังไม่หมด เกลือลงไปจักหน่อยก่อน สิแกงใส่ ผักติ้วฝรั่ง ผงนัวใส่ที่หลังอันนี้ใส่ผงปรุงรสจักหน่อย บ่มีหยังมากมายพี่น้องแกงแต่อันนั้นเห็ดล้วนๆ แกงเห็ดล้วนๆ เคี่ยงปรุงปลาแดก <coughs> ใส่ตะไคร้เป็นนี่จะได้บ่มีทางย่างตู้พี่น้องจ้ะไปซื้อกับบ่มี ใส่ตะไคร้แทนเอา ใส่บุรพาเขาก็บ่มักพี่น้อง มักไผมักมันคือว่าล่ะเนาะ แกงแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ถ้าเฮาบ่ใส่อันเห็ดแนวอื่นปรุงเพิ่นสิหวานโพดพี่น้องหวานอีหลีเด้เห็ดผึ้งหวานน่ะ หวานคักหวานแน่ เอาปลาร้าใส่กันปลาแดกใส่เด่นนัวๆ เห็ดผึ้งหวานหลายตัดเป็นอัน ชิ้นเป็นชิ้นเป็นตอนเป็นตอนพี่น้องเพิ่นดอกใหญ่เนาะเก็บมาไว้ตอนเพิ่นออก เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกแล้วนะฮ้อนๆนี่ถ้าเบิ่งได้ไหมแถวเขาอยู่ออกไวๆพี่น้องไปเก็บก่อนหมู่เลยตลอด ออกไว้เด้เห็ดผึ้งหวานแถวข่อยอยู่นี่ <coughs> ไปหาเก็บเอาน้ำดอกน้ำเดิน ข้างสนามฟุตบอล บ่อึดบ่อยาก <laughs> พอได้อยู่ได้กิน ใส่ปลาร้าใส่ เห็ดผึ้งหวานพี่น้องนี่ตัด ใส่กับเห็ดนาแหล่ หวานคักอีหลีพี่น้องต้องหาเห็ดแนวใหม่ตัดใส่เนาะ แกงเห็ดจีนทั้งแกงให้นี่แกงโดนๆ ไปหา เก็บผักก็ออกหลายแล้วมันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะพี่น้องจ้ะ ก็ฟ้าวออกมากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ กินให้มันให้เบิดเนาะ เก็บมาแช่แข็งไว้ มันก็ต้องเอามาแกงจะเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแล้วก็มีอันนี่ เห็ดหน้าแหล่แน่ก็เห็ดไข่มุก อืมเห็ดไข่มุกบ่เห็ดไข่มุกอิหยัง เห็ดอิหยังก็คนอื่นไข่มุกไข่มุกแล้วก็ลืมพี่น้องผสมกันมีแต่เห็ดหวานๆเนาะเห็ดหน้าแหล่บ่หวานดอกแต่ว่าเห็ดไข่มุกกับเห็ดอัน ผึ้งหวานเนี่ยเพิ่นหวานคักเนี่ยอันนี้ก็สไตล์พีชบ่เพิ่นเอิ้น แกง มันมีผักนางตูใส่แฮ่งสิคักเนาะพี่น้อง หอมแดงใส่น้ำอีกก่อนมาหั่นก็ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ แซ่บคือเก่า ผักอันนี้ข่อย เก็บมา ผักติ้ว เก็บมาใหม่ๆเลย เก็บผักติ้ว ตัดรากมันออกจักหน่อยก่อนนี่ตัดรากมันออก เอาสิทิ้งใส่เลยบัดนี้ เฝ้ากินเบิดพี่น้องจ้าสิได้เก็บน้องใหม่สิเข้ามา อืม อืมต้องไปเก็บอีก อืม ผักติ้วฝรั่งพี่น้องนี่ ล้างอีกก่อน บ่ทันได้ใส่หลายดอกพี่น้องใส่หลายบักข่าเพิ่นบักข่าเพิ่นสมมันสิออกบ่ได้เนาะ เราเฮ็ดสิสุกเขาก็สิใส่เลยบัดนี้ อืม ลวกลวก อืม เห็ดผึ้งหวานนี่พุ่นนะ หวานเห็ดผึ้งหาแลผสมผสานกัน สดน้ำร้อนๆมาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดน้ำยายแม่ จักหน่อยก็ออกอีกแล้วได้ไปเก็บอีกแล้ว ผักป่าก็ออกหลายแล้วพี่น้อง <laughs> ได้อยู่ได้กินแล้ว แกงแต่เห็ดล้วนๆเด้อมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ใส่แต่ผักติ้ว <laughs> บ่มีผักแนวอื่นใส่เด้ โรยผักติ้วลงใส่เลยบัดนี้พี่น้องจ๋าบัดนี้ โรยผักติ้วฝรั่งลงไป อืม พี่น้อง แซ่บมาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดน้ำยายแม่ แกงเห็ดต่างแดน ผึ้งหวาน ประเทศเยอรมัน เห็ดนาแลประเทศเยอรมัน ใส่ผงนัวลงไปพี่น้องมาที่นี่ เอาละ เรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บๆแล้ววันนี้ แกงเห็ดผึ้งหวาน นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้าบัดนี้ ติ้วก็ใส่แล้วอืม อืม เรียบร้อยแล้วจ้า